ค่ะตอนนี้ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี นะคะ แล้วก็ผู้ติดตามชมคลิปนะคะ วันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวแถวหลังบ้านเหมือนเดิมนะคะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆ แล้วก็ผู้ติดตามชมคลิป ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็เป็นแปลงแรกนะคะของปีหกเก้าเลย พื้นนี้ก็มีประมาณห้าไร่นะคะ วันนี้ก็จูนก็เป็นคนเกี่ยวเองนะคะ เดี๋ยวน่าจะเปลี่ยนกับพี่พรเกี่ยว แปลงนี้ห้าไร่ก็มีประมาณสองอันนะคะ ข้าวเขาก็ถือว่า เม็ดเต่งอยู่นะคะ ตอนแรกเจ้าของนาบอกว่าจะเกี่ยวประมาณวันที่ห้าที่หกนะคะ แต่ก็เกี่ยววันนี้นะคะ เพราะว่า เขาบอกว่ามันกรอบแล้ว รวงของเขาก็ค่อนข้างที่จะ ก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะ แต่เม็ดเต่งนะคะ แต่ก็ พอได้ ตอนแรกเห็นบอกว่าโรงสีจะเปิดประมาณวันที่ห้าที่หกนะคะ แต่เขาก็เลื่อนมาเปิดเป็นวันนี้แล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าราคาข้าววันนี้จะดีหรือเปล่านะคะ แต่เราก็จะขายอยู่แถว แถวบ้านเรานะคะ ไม่รู้ว่าหลังปีใหม่นี้ข้าวจะขึ้นหรือจะลง เดี๋ยววันนี้ก็มารอลุ้นราคากัน อันนี้เราก็เกี่ยวอันข้างบนนะคะ เดี๋ยวก็วนหัวคะนาไปก่อน แปลงนี้ก็ข้าวตั้งเกี่ยวง่ายนะคะ มีแต่ตั้งๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็จะมีกิ่งมะม่วงนะคะ ที่เราจะเข้าไปไม่ไม่ถึง เจ้าของบองนาบอกว่าไม่ต้องเข้าไปเกี่ยวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวเองนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็การหัวคะนา ก่อนนะคะ อันนี้ก็ลงไปเกี่ยวอันข้างล่างกันนะคะ หัวคะนามันก็ค่อนข้างที่จะสูงหน่อย ตอนแรกเราคิดว่าของเขามีสองอันนะคะ ตอนนี้ก็มีสามอันนะคะ แปลงนี้ก็เป็นข้าวพันธุ์ห้าสี่ห้าหนึ่งนะคะ มีประมาณสามอัน แปลงนี้น้ำมันก็เหมือนจะเข้ามาในนานะคะ น้ำมันก็เฉอะแฉะนิดหน่อย แต่ก็ไม่เยอะมาก แต่ก็ข้าวตั้งนะคะ วันนี้เราก็มีคลิปรถเกี่ยวบ้านเรามาให้ชมกันอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปแรกนะคะของปีหกเก้าเลย ตอนแรกเราคิดว่ามีเกี่ยววันที่ห้าวันที่หกนะคะ อันนี้เกี่ยววันนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังได้ไม่เต็มอุ้มเลยนะคะ วนหัวคะนาไปได้ประมาณ สามสี่ รอบ วันนี้แดดก็ค่อนข้างที่จะร้อนจัดเลย ตอนนี้ก็ยังเกี่ยวกันไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็งานมีหน่อยเดียวมีประมาณเจ็ดไร่สองเจ้านะคะ เดี๋ยวเกี่ยวเจ้านี้ห้าไร่เสร็จแล้วก็ไปเกี่ยวต่ออีกสองไร่ ข้าวก็ไม่ค่อยมีแล้ว เพราะว่าช่วงนี้เขาก็ทำนาใหม่ ข้าวไม่ค่อยมีเกี่ยวเดี๋ยวก็จะไปมีเกี่ยวช่วงเดือนมีนาเมษานะคะ อันนี้ก็เหมือนแบบว่ามา เก็บ เก็บตกนะคะ ข้าวแถวนี้เขาบางเจ้าก็ทำพร้อมกันบางเจ้าก็ทำไม่พร้อมกันนะคะก็เลยเกี่ยวไม่พร้อมกัน วันนี้รถบ้านเราก็มาเกี่ยวอย่างเดียวนะคะไม่ได้มาลาก หลังจากรถล้างรถปีใหม่แล้วเราก็หยุดกันยาวเลยนะคะแล้วก็เพิ่งจะมาได้เกี่ยววันนี้ แถวริมริมหัวคะนามันก็จะเหมือนจะลมๆหน่อยนะคะเพราะว่ามันมีน้ำเข้ามา แต่ก็ไม่เท่าไหร่ น่าจะเป็นแค่ริมหัวคะนานะคะที่โลม แปลงนี้ฝุ่นก็เยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าข้าวมันค่อนข้างที่จะกรอบเลย ตอนนี้ก็ได้หนึ่งอุ้มแล้วนะคะ เดี๋ยวน่าจะเดินไปเทข้าวกันอุ้มแรกแล้ว ไม่รู้ว่าจะขึ้นทางนี้ได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าทางนี้มันสูง ตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันสูงเดี๋ยวก็ไปขึ้นทางใหม่นะคะ เพราะว่าน้ำมันเข้ามาในนาแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะโล่ง อันตรงนี้ก็เหลืออีกไม่กี่รอยแล้วนะคะ ก็จะเสร็จ เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้เต็มอุ้มแล้ว ตอนนี้ก็ยังหาทางขึ้นไม่ได้นะคะ ไม่รู้จะขึ้นทางไหน เห็นเจ้าของนาบอกว่าอันข้างล่างโหลมมากนะคะ รถหนักลงไม่น่าจะได้ เพราะว่าต้องเอารถเปล่าลงไปเกี่ยว อันนี้เราก็ขึ้นทางนี้ได้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปเทข้าวกันแล้ว ตอนนี้ก็ลงมือเกี่ยวกันอุ้มที่สองแล้วนะคะ รถลากก็ไปขายข้าวหนึ่งเที่ยวแล้ว เพิ่งจะไปนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งไปเทข้าวเสร็จ อันนี้ก็ลงมือเกี่ยวอุ้มที่สองกัน อันนี้ก็เก็บชายชายหัวหัวคะนานะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมกิ่งไม้นะคะ ที่เราเข้ามาไม่ค่อยถึง ตอนนี้รถลากข้าวก็ยังไม่มานะคะ เพราะว่าไปขายได้สักพักหนึ่งแล้ว ไม่รู้ว่าถ้าข้าวรถจะเยอะหรือเปล่า นี่นะคะ ดูจากตรงนี้นะคะ ริมริมนี้ก็ยัง เหมือนดินมันจะโหลมนะคะ อันนี้ก็อุ้มที่สองนะคะ ที่เกี่ยวอยู่ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมติดตามชมคลิปรถเกี่ยวบ้านเราได้นะคะ แต่ช่วงนี้ข้าวก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ได้อุ้มที่สองแล้วนะคะ แปลงนี้ก็น่าจะได้ประมาณสองอุ้มกว่าๆได้ห้าไร่ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาดูข้าวเขาบนรถนะคะ ที่เขาเกี่ยวออกมาแล้วนะคะ เม็ดก็แดงแล้วก็แก่งมากเลยนะคะ เมื่อกี้พี่เขาก็ไปขายมาหนึ่งเที่ยวนะคะ ได้ราคา หกพันห้าร้อย นะคะ แดงๆ แต่ข้าวไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ข้าวก็เลยขึ้นมานิดนึง ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเกี่ยวแปลงต่อไปนะคะ อีกสองไร่เอง อันนี้ก็ห้าไร่แล้วก็ไปเกี่ยวอีกสองไร่ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเกี่ยวอันข้างบนแล้วนะคะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีกไม่กี่รอย วันนี้ราคาก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ หกพันห้าร้อย ค่ะสำหรับวันนี้นาแปลงนี้ก็เกี่ยวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็มีคลิปรถเกี่ยวบ้านเรามาฝากเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ